안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้ตาลมารีวิวร้านอาหารที่มีแค่ 2 เมนูเท่านั้นค่ะ เป็นร้านเล็กๆ ใกล้ทะเลอยู่ในเมืองซกโชค่ะ วัตถุดิบหลักของร้านนี้ก็คืออะบาโลนนะคะ หรือที่คนไทยเราเรียกว่าหอยเป๋าฮื้อค่ะ คนเกาหลีมีความเชื่อว่าหอยเป๋าฮื้อเนี่ยเป็นราชาแห่งหอยนะคะ เพราะว่ามีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสูงมากๆค่ะ วิธีการทานเมนูนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องจุ่มน้องลงไปในน้ำร้อนก่อนนะคะ เพราะว่าน้องอ่ะสดมากๆ คือยังมีชีวิตอยู่เลยนะ ตอนแรกที่เขายกมาให้ตาลยังรู้สึกว่า โอ๊ย จะกินได้ไหมเนี่ย แต่พอได้ลองทานนะคะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย อร่อยมากนะคะ คือรสชาติเขาไม่ได้จัดจ้านอะไรนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นที่ให้เราได้สัมผัสกับรสชาติของวัตถุดิบจริงๆค่ะ สิ่งที่เขาใส่เข้าไปนอกจากหอยเป๋าฮื้อแล้วก็จะมีปู มีกุ้ง แล้วก็หอยชนิดต่างๆ แล้วก็ถั่วงอกหัวโตๆ ตัวใหญ่ๆนะคะ ของเกาหลีค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่า ชอนบกตุ๊กแบกี คำว่า ชอนบก แปลว่า หอยเป๋าฮื้อ ส่วนคำว่า ตุ๊กแบกี แปลว่า หม้อร้อน หรือชามร้อนๆค่ะ เพราะเขาเอาชามไปเผาไฟให้ร้อน แล้วก็เสิร์ฟแบบร้อนๆ น้ำเดือดๆมาเลยค่ะ